สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนพ้อกันคือเก่านะครับมื้อนี้สิพามาเฮ็ดแนวกินช่องจ่อย กะกินหลายครับมื้อนี้สิพามาตำซั่วกุ้งแซ่บๆพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ได้กุ้งใส่ใส่ได้ครับ กุ้งตัวงามตัวใหญ่ครับเบิ่งเบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวใหญ่อีหลีครับใหญ่เกือบเต็มฝ่ามือบ่แม่นกุ้งฝอยนะครับ กุ้ง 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 กุ้งนามันเป็นจั่งซี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวใหญ่อีหลีครับ เรียกแล้วแล้วก็มาจัดการเลยครับเอาใส่ครกเราเลยครับสิพามาซั่วกุ้งแซ่บๆครับผม ซั่วแบบลูกทุ่งอีสานเรานี่แหละครับเฮ็ดง่ายง่ายครับสำหรับคนบ่มักกุ้งเต้นเนาะครับเนาะ ก็สิพามาตำใส่ครกก็กินได้คือกันครับก็คือก้อยกุ้งบ้านเรานี่แหละครับ กินผู้ใดบ่มักก้อยคุยก้อยกุ้งเต้นก็ต้องเอามาตำนะครับ ตำเพื่อบ่เห็นตัวกุ้งนะครับมันจะได้เป็นตาแซ่บครับโอ้ฟงออกครับ <laughs> พี่น้องครับฟงลงออกเลยมันเต้นครับมันเต้นกุ้งเต้นอีหลีครับ ต้องตำให้มันแหลกๆครับมันต้องมาซั่วกุ้งจั่งซี้ล่ะครับเพราะว่ากุ้งบ่ได้หลายครับพี่น้องครับมันถูกไซน้อยน้อยหนึ่งครับผมนี่ครับตำแล้วก็เหนียวอุจุจักหน่อยครับนี่ เป็นครับเป็นสีแหลกๆไปครับตำให้มันแหลกๆเลยนะครับ พาเฮ็ดกินแซ่บๆครับนี่ครับเครื่องปรุงก็พริกผงครับผมจัดไปเลยเต็มๆช้อนทัพพีหนึ่ง ตามไปด้วยครับ เบิ่งครับใส่ผงชูรสนำครับตามไปด้วยทัพพีหนึ่งครับ ใส่แซ่บๆครับผงชูรสเราชูรสชาติอร่อยๆครับผมแซ่บๆครับน้ำบักนาวบักนาวน้ำบักนาวแท้ครับน้ำบักนาวบ้านเรานี่แหละครับสุกแซ่บปานใดครับ น้ำปลานำนะครับผมใส่ไปเลยครับ ห้ามลืมครับต้องมีข้าวคั่วนะครับคั่วเองครับคั่วมื้อเช้าครับตำแต่เช้าเลยครับข้าวคั่วมื้อนี้แซ่บครับ ยั่วยั่วยั่วจักหน่อยครับนี่ เป็นจั่งใดครับหน้าตาน่ารับประทานบ่ครับ ให้ดีครับอย่าลืมใส่ครับต้นหอมเราครับนี่ใส่เลยครับ แซ่บแท้ครับมื้อนี้ซั่วเรียบร้อยแล้วซั่วกุ้งแซ่บๆครับ ใส่ต้นหอมให้เรียบร้อยแล้วคนเลยครับเหนียวอุจุเลยครับแข็งจู้กู้แท้ครับพ่อแม่พี่น้องครับผมเบิ่ง บู๊ยอยากให้มาชิมนำกันนะครับ เฮ็ด เฮ็ดตามคลิปผมนี่รับรองเลยครับแซ่บทุกกระบวนท่าแซ่บทุกลีลาครับ <laughs> แซ่บคักอีหลีครับนี่ครับเป็นจั่งใดครับพี่น้องครับตำแล้วแล้ว บู๊ยหน้าตาน่ารับประทานนะครับซั่วกุ้งครับ มันเหนียวอุจุเด้อครับผม แซ่บครับเบิ่งเบิ่งครับ ตำซั่วกุ้งก็เรียบร้อยนะครับเนาะก็กินกับผักลิ้นฟ้าอ่อนๆแซ่บๆครับพอดีคำนะครับนี่ครับแฉ่นจูกูครับก็ขอขอบคุณขอบคุณครับที่เบิ่งคลิปผมจนจบนะครับช่องจ่อย กะกินหลายก็ขอสวัสดีครับ